สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับ Teacher Jarinrat อีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับเรื่องที่เราจะมาเรียนในวันนี้นั่นก็คือเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กนค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กนคือคำที่มีนอหนู ยอหญิง นอเณร รอเรือ ลอลิง ลอจุฬา เป็นตัวสะกดค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำในมาตราแม่กนกันนะคะ เริ่มที่คำว่า การงาน การงาน กออารอการ งออานองาน คำต่อไปคือคำว่า เพื่อน เพื่อน เอพออืออนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน คำถัดไปคือคำว่า บันดาล บันดาล บอไม้หันอากาศนอบัน ดออาลอดาล คำถัดไปคือคำว่า บุญคุณ บุญคุณ บออุยอหญิงบุญ คออุนอเณรคุณ บุญคุณ คำถัดไปคือคำว่า วาน วาน วออาลอจุฬาวาน และคำสุดท้ายคือคำว่า วันเพ็ญ วันเพ็ญ วอไม้หันอากาศนอวัน เอพอไม้ไต่คู้ยอหญิงเพ็ญ วันเพ็ญ เด็กๆ คะ เราก็ได้ทราบไปแล้วนะคะ ว่าคำในมาตราตัวสะกดแม่กนมีตัวอย่างคำว่าอะไรบ้าง และก่อนจากกันในวันนี้นะคะ Teacher ก็มีเพลงมาตราตัวสะกดแม่กนมาให้ student ได้ฝึกร้องตามและฟังกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ Let's go!
แม่กนแม่กนแม่กนพวกเราทุกคนเรียนแม่กนพลัน ฉันนอนตื่นก่อนไก่ขัน ฉันนอนตื่นก่อนไก่ขันคำแม่กนนั้นลงท้ายด้วยนอ เด็กๆ พวกเราทุกคน หมั่นฝึกฝนอย่ามัวรีรอ อ่านเขียนเรียนกันอย่าท้อ อ่านเขียนเรียนกันอย่าท้อ มาเถิดหนอเรียนคำแม่กน แม่กน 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 พวกเราทุกคนเรียนแม่กนพลัน ฉันนอนตื่นก่อนไก่ขัน ฉันนอนตื่นก่อนไก่ขัน คำแม่กนนั้นลงท้ายด้วย น เด็กๆ พวกเราทุกคน หมั่นฝึกฝนอย่ามัวรีรอ อ่านเขียนเรียนกันอย่าท้อ อ่านเขียนเรียนกันอย่าท้อ มาเถิดหนอเรียนคำแม่กน มาเถิดหนอเรียนคำแม่กน